สามแต้มสำคัญนะฮะแมตช์นี้ นะครับ เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกนะครับหนึ่งแต้มเรายังยังยังไม่รู้อะไรเลย นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะวันนี้นะครับ ก็บอกแล้วเล่นตอนสี่โมงนะมันตื้อทั้งคู่แหละนะครับ แต่ว่าใครจะยืนระยะได้ถึง เก้าสิบ นาที นะก็โชคดีนะที่เป็นของเราที่ยืนระยะได้ แต่ลูก set piece หรือลูกฟรีคิกของเขาก็อันตราย นะวันนี้ก็ก็ถือว่าทำได้ดีนะ ก็การบาดเจ็บของเด็กก็ตอนแรกก็กลัวธนบูรณ์นะเพราะเข้าไปปั๊มลูกนั้นนะแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะก็ก็ถือว่าแมตช์หน้าสามารถ rotation ได้แล้ว อันนี้ที่เป็นเป็นสิ่งที่พวกผมคาดหวังไว้นะครับ
ตอนแรกคิดว่ามาเลเซียจะมารับนะครับสุดเออมารุกนะครับ สุดท้ายเขาก็เล่นเหมือนเดิม
ใช่ฮะ ครับผม
มันทำให้เราไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นแบบนี้ด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้เราตื้อหรือเปล่า
เออนะครับมันก็มีส่วนนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่คุยกันนะครับ ถ้าเรามารับอย่างเดียวนะครับ ก็รอเขาโดนเขานะ อย่างซูกิก็เคยเห็นแล้วครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราก็เดินเกมโดยธรรมดาธรรมชาติของมัน นะฮะแค่เน้นกองหลังว่าระวังแค่นั้นเองนะเขาก็เตะแท็กมาหลายครั้งเหมือนกัน ก็เป็นสิ่งที่อันตรายนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะสามแต้มนี้สำคัญมากนะครับสำหรับเกมนี้
สามเกมเจ็บไปสองแล้วครับ
เอ่อน่าจะหนึ่งก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะพิรพัฒน์ก็กลับมาแล้วนะครับ เหลือทำร่างกายอย่างเดียวเอ่อวันนี้อย่างสุริยาเองก็ เอ่อห่างเกมมานานนะครับ ก็ โอเคเรา rotation จากนฤบดินทร์ไปอยู่ทางซ้ายนะเมื่อคืนคุยกันแล้วนะเด็กก็สามารถทำได้นะก็ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
Coach, your team managed to get the goal in eighteen.
ผมไปแมตช์ต่อแมตช์ครับ ครับผมนะครับ ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะเอ่อมันเริ่มนะครับ เราต้องตั้งแต่ประตูเลยนะประตูหลังนะครับเราจะเน้นที่เกมรับก่อนนะถ้าเกมรับคุณมาดีนะ เกมรุกมันก็เดินเกมได้โดยสะดวกไม่ต้องพะวงหลังสักเท่าไหร่ครับผม
มองเกมรุกอาวุธมันน้อยไปไหมครับ กับการเคาะบอลหรือว่ามันมีทีเด็ดอะไรที่มันจะต้องเพิ่มไหมก่อนจะไปถึงแชมป์อะไรเงี้ยครับ
เออมันก็ต้องหลากหลายกว่านี้แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วก็มี แปดเก้า คนให้ทำไงนะมันต้องเซตบอลนะครับ อย่างวันนั้นเราเห็นอยู่แล้วติมอร์นะฮะเขามี แปดเก้า คนนะแต่ด้านข้างเรายัง cross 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 ไปไม่มีประโยชน์ เราก็มาบอกนฤบดินทร์บอกว่าถ้าไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อย่าดีกว่านะครับก็ set up บอลเอานะสุดท้ายเห็นไหมมันก็มีช่องว่างของมันเองฟุตบอลมันจะมีช่องว่างมันในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ
Uh, can you say something about the rumor that uh,